เราต้องจำไว้เลยว่าผู้หญิงอ่ะหรือผู้ชายก็แล้วแต่ คุณทำอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยวันนี้ทำอันนี้ไปทำไมวะถ้าคุณนึกย้อนหลังอ้อ เรื่องนี้เผยแพร่เผ่าพันธุ์เรื่องนี้เอาตัวรอดอ่า ถามว่าวันหนึ่งเราก็บอก เผยแพร่เผ่าพันธุ์เอาตัวรอด ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยมันต้องทำยังไง หาเงิน เพราะเงินเนี่ยจริงๆแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นตัวแทนของทรัพยากร ความสามารถในการแข่งขันปัจจัยความสามารถในการแข่งขัน มันคืออะไร อ่าเรื่องเนี้ย มันไม่ใช่แค่หุ้นผมบอก มันเป็นเรื่องชีวิต ทุกอย่างสัตว์สรรพสิ่งแม้กระทั่งพืชแม้แต่ ถ้าคุณจะเลือกว่าใครจะเป็นผู้ชนะเวลาแข่งขันกันมันต้องแข่งขันกันหมดอะจริงๆพวกเราแข่งขันกันทุกคน เพราะว่า สิ่งมีชีวิตเกิดมาเนี่ยมันต้องเอาตัวรอด มันต้องเผยแพร่เผ่าพันธุ์ นี่คือ mission ใหญ่ที่สุดเห็นไหม basic มากเลยผมนี่เริ่มต้นจาก basic ของ life ใช่ไหมว่าเฮ้ย <coughs> พวกเราเนี่ยผมไม่ได้แข่งขันผมเป็นเพื่อนผม ต้องเฮ้ยมันแข่งขันกันหมดนะคุณอย่าไปพูดเลย ใช่ไหม ดาราทุกคนแข่งขันกับดาราคนอื่น นักร้องแข่งขันกันบริษัทแข่งขันกัน วัดนี่ก็แข่งแข่งขันกัน ตอนนี้วัดกำลังเหนื่อยนะ โดนอัดซะจนแบบเละเทะเลยใช่ไหม อ่ะ <coughs> เป็นว่า คุณต้อง identify เวลาเกิดอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องดูว่าใครคือคู่แข่งขันคู่แข่งขัน ใครคือคู่แข่งขัน นะ อะไรเป็นปัจจัยในการแข่งขัน ใช่ไหมบางทีเรามองไม่ออกว่าเฮ้ยเราแข่งขันกับใครผมไม่แข่งขันกับใคร ไอ้คำคำนี้ไม่จริงโกหกนะแข่งขันกันทุกคน ฉันไม่แข่งขันเราไม่แข่งขัน นะเราทำแข่งขันกับตัวเองพูดพูดเอาหล่อพูดเอาสวยนะแข่งขันกับตัวเอง มันไม่มีหรอก ใช่ไหม คุณน่ะไปแข่งขันกับคู่แข่ง identify ให้ได้ <coughs> ว่า ใครคือคู่แข่งขัน <coughs> อะไรคือปัจจัยในการแข่งขัน นะ ก็จะมีแหละนะ ผมหลังๆเนี่ยถึงบอกว่ามหาวิทยาลัย จุฬาแข่งกับใครจุฬาแข่งกับธรรมศาสตร์ แข่งกับคนอื่นด้วยใช่ไหม มีอีกเยอะวัดแข่งขันกันไหม วัดไม่เคยแข่งขันกับใคร วัดไม่เคยบอก เฮ้ยเอ็งมีแคมเปญสองสองหนึ่งเก้าบาทเหรอ สุกี้เนี่ยเหรอเออเราจะมีแคมเปญสองหกเก้า เราจะเปิดโบนัสสุกี้ ลุย เห็นไหม แต่วัดไม่เคยประกาศ วัดไม่เคยบอก เราจะแข่งขันกับวัดกอวัดขอไม่อยากเอ่ยชื่อ ใช่ไหม แต่จริงๆเขาแข่งขันกัน ใช่ไหมแต่วัดเนี่ยเป็นสถาบันเป็น หน่วยงานซึ่ง คือ ไม่มีกลยุทธ์ในการแข่งขัน นะ ไม่มีคนที่จะไปแข่งขัน ไม่มีผู้นำที่จะไปแข่งขัน วัดไม่ต้องแข่งขันจริงๆมันต้องแข่งขันนะเพียงแต่ผู้นำก็บอกว่าไม่รู้จะแข่งขันไปทำไม ชนะแล้วได้อะไร ใช่ไหมไม่ต้องแข่งขันน่ะ ชนะก็ไม่มีประโยชน์อะไร วิธีการที่ดีก็คือว่า ให้เราดีก็พอแล้วให้เราชนะก็พอแล้ว เจ้าอาวาส บอกหรือไม่ใช่เจ้าอาวาสก็เหมือนกัน ใช่ไหม คือหลักการที่ว่า สิ่งมีชีวิตต้องเอาตัวรอดใช่ไหมสิ่งมีชีวิตต้องเผยแพร่เผ่าพันธุ์นี่คือสองสิ่งเท่านั้นเองในโลก ที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย สิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ย ทุกนาทีทุกชั่วโมง เพื่อสองเรื่องนี้เองเอาตัวให้รอดเผยแพร่เผ่าพันธุ์ให้ได้ ใช่ไหมแต่พวกเราบอกฉันไม่นะ เออเราก็ทำนู่นทำนี้เต็มไปหมดเลย ไม่เห็นต้องแข่งขันอะไรเลย ใช่ไหมคุณไม่รู้หรอกมันแข่งขันผู้หญิงออกจากบ้าน ทาคิ้วทาปาก ทาไปทำไม เผยแพร่เผ่าพันธุ์ เพิ่มโอกาสเขาเรียกเพิ่มโอกาสเผยแพร่เผ่าพันธุ์พวกคุณไม่รู้หรอก เขาทำไปโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ เพราะยีนมันสั่งไง หลายเรื่องเนี่ยเราไม่รู้ตัวแล้วเราทำไปเพื่อเอาเพื่อเพื่อแข่งขัน เพื่อแข่งขันเพิ่มโอกาสในการเผยแพร่เผ่าพันธุ์ ใช่ไหม แต่เราไม่รู้เราก็บอกว่าไม่นะฉันแค่อยากดูสวยไอ้นั่นแหละคุณไม่รู้หรอกยีนมันบอกแกต้องสวยไว้ แกต้องสวยเพราะว่า คนสวยมีโอกาสได้ได้สามี มากขึ้น มากกว่าคนอื่นใช่ไหมก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการ เผยแพร่เผ่าพันธุ์ โดยที่คุณไม่รู้คุณแค่บอกว่าฉันอยากสวยฉันอยากดูดีใช่ไหมแต่งหน้าแต่งตา นั่นน่ะเพิ่มโอกาส เพิ่มโอกาสเอาตัวรอดเพิ่มโอกาสเผยแพร่เผ่าพันธุ์ ยีนมันสั่ง ทุกคนผู้ชายก็เหมือนกัน ใช่ไหม คุณต้องสวยไว้ก่อน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นบริษัทเขาก็รู้ ว่าผู้หญิงชอบสวย บริษัทก็ทำเครื่องสำอางมาขาย บริษัททำไปทำไม กำไรไงมีเงินได้กำไรมา พอได้กำไรมาก็เอาตัวรอดได้โอกาสเผยแพร่เผ่าพันธุ์ขยายให้มันใหญ่โต แบบเดียวกันหมด <coughs> ทุกสรรพสิ่งในชีวิตเป็นแบบเดียวกันหมด ใช่ไหมเราต้องจำไว้เลยว่าผู้หญิงอ่ะหรือผู้ชายก็แล้วแต่ คุณทำอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยวันนี้ทำอันนี้ไปทำไมวะถ้าคุณนึกย้อนหลังอ้อ <coughs> เรื่องนี้เผยแพร่เผ่าพันธุ์เรื่องนี้เอาตัวรอดอ่า ถามว่าวันหนึ่งเราก็บอก เผยแพร่เผ่าพันธุ์เอาตัวรอด ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยมันต้องทำยังไง หาเงิน เพราะเงินเนี่ยจริงๆแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกแต่มันเป็นตัวแทนของทรัพยากร ทรัพยากรที่มีมากเนี่ย คุณก็เอาไปเพิ่มโอกาสในการเอาตัวรอดเพิ่มโอกาสในการเผยแพร่เผ่าพันธุ์ คุณเห็นไหมว่าถ้าคุณมีทรัพยากรมากๆเนี่ย เพศตรงข้ามจะเข้ามาหาใช่ไหมเพศตรงข้ามอยาก เพิ่มโอกาสในการเผยแพร่เผ่าพันธุ์ คุณยิ่งรวยเท่าไหร่ผู้หญิงยิ่งมาเยอะ ยิ่งมีโอกาสเผยแพร่เยอะๆเห็นไหม เพราะฉะนั้น <coughs> กลายเป็นว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่มากสมัยเนี่ยเห็นเลยสมัยก่อนยังเคยไม่เก็บเงินเดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก ถ้าดูแล้วไอ้คนนี้โบรกไม่มีเงิน ไม่มีใครเอาหรอกตอนเนี้ยถ้ามีเงินเยอะๆได้เรื่อง ใสๆแข่งขันกันก็มีโอกาสชนะ ไอ้คนนี้จนไอ้คนนี้รวยคนนี้มาจีบเฮ้ย โอกาสเอาคนรวยอ่าใช่ไหม
ตุลานี้โปรสุดคุ้มห้ามพลาด เรียนการลงทุนที่ CSI Pack คอร์สเดียวคุ้มทั้งปี ซื้อหนึ่งได้เพิ่มอีก สาม เพียงสมัครคอร์สเรียนการลงทุนออนไลน์ CSI Pack แพ็กเกจรายปี เพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับฟรีหนังสือ bestseller ทั้ง สาม เล่มที่นักลงทุนห้ามพลาด หุ้นเล็กกำไรไม่ธรรมดา รวยได้ด้วยหุ้นโดยเซียนหุ้นอัจฉริยะ และ สามสิบ วันลงทุนมั่งคั่งต้องเปลี่ยนวิธีคิด มูลค่ารวมกว่า หนึ่งพัน บาท จำนวนจำกัดรีบสมัครเลย สแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับโปรพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 ศูนย์
แต่ว่าเฮ้ยแล้วการใช้เงินน่ะ การใช้เงินก็ ใช้ซื้ออาหารใช้นู่นใช้นี่ก็เพิ่มโอกาสเอาตัวรอด ซื้อผู้หญิงซื้อผู้ชายเผยแพร่เผ่าพันธุ์ถูกไหมใช่ไหม แต่ว่าบักก็บีบอกว่าอ้าวอ้าวแล้วสมมุติว่า เราไปบริจาคไปบริจาคทำไม เราทำไมคนชอบไปบริจาค บางคนบอกบริจาคจนตัวหมดเลยหมดตัว ทำไมชอบบริจาค มันเอาตัวรอดยังไง คุณกำลังเอาอาหารเอาทรัพยากรไปให้คนอื่นอ่ะ คุณมีน้อยลงคุณก็โอกาสเอาตัวรอดก็น้อยลงถูกไหม อ่า นี่มันมีความซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่ง เราก็ศึกษาเรื่องยีนแล้วว่าทำไมวะทำไมคนชอบเอาของไปให้คนอื่นไม่ได้ชอบอะ แต่แต่เอาอะต้องทำบุญซองกฐินมา ใช่ไหมบางทีก็ไม่อยากให้หรอก แต่ก็ต้องให้ อ่าทำไมอะ อ่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างงี้ <coughs> คุณต้องคิดลึกไปอีกชั้นหนึ่ง ว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าโซเชียล สัตว์สังคม <coughs> เฮ้ยทำไมเป็นสัตว์สังคมอ่ะ เอ้า สัตว์สังคมก็อยู่ร่วมกันไง อ้าวอยู่ร่วมกันทำไม อยู่ร่วมกันเพื่อเพิ่มโอกาสเอาตัวรอดไงเอ้ยยังไง เอ้า ก็เวลาคุณอยู่ร่วมกันใช่ไหมสมัยก่อนคุณต้องคิดว่า มนุษย์ไม่ได้มีอาวุธไม่ได้มีอะไรอยู่ในป่า ใช่ไหมเดินไปอยู่ในป่า ถ้าคุณตายคนเดียวเนี่ย คุณเอาตัวรอดได้ดีอะ แย่นะเพราะว่า สัตว์มันเยอะเสือสิงห์กระทิงแรดนี่พวกนี้เหนือกับมนุษย์มาก ใช่ไหมเขามีเขี้ยวมีเล็บมีอะไรวิ่งก็เร็วกว่าอะไรกว่า คุณแม่งมีแต่สมองอ่ะตายทันทีอ่ะเข้าไปในป่าคนเดียว <coughs> ก็ต้องรวมกัน ทีนี้ เขาเรียกว่าวิวัฒนาการพวกเราต้องเรียนรู้ วิวัฒนาการเนี่ยเขาบอกว่า คือแต่ก่อนนะมันก็อาจจะไม่ใช่หรอกแต่ก่อนมนุษย์ก็เป็นแบบเนี้ยเดินคนเดียวอะไรคนเดียวแบบเสือแบบอะไรอยู่ตัวเดียว แต่ว่าอยู่ไปอยู่มาเนี่ย <coughs> มันก็พบความจริงว่า บางคนมันก็ชอบอยู่ตัวคนเดียวบางคนก็เริ่มมาเกาะกลุ่มกันอะไรกัน แต่โดยวิวัฒนาการน่ะ ผ่านไปร้อยปีพันปีหมื่นปี มันก็จะเริ่มว่าเฮ้ยไอ้พวกที่ร่วมร่วมกันเนี่ยแม่งไม่ค่อยตายโอกาสตายน้อยกว่า ใช่ไหมไปเจอเสือปุ๊บเนี่ยใช่ไหมมันก็เสือก็ไม่กล้ากล้ากล้าเข้านู่นนี่คุณเดินตัวคนเดียวโดดเดี่ยวโดนเสือเจี๊ย ตาย โดยสถิติก็เรียกโดยสถิติเนี่ย คนที่อยู่โดดเดี่ยวเนี่ยตายมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้ว แค่นั้นพอนะเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ทุกปีน่ะ ปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเนี่ยผ่านไปหมื่นปีแสนปีไปไง หายหมดเลย มนุษย์ตัวคนเดียวตายหมด เพราะยีนมันหายหมดไง เพราะคุณไม่เอาตัวรอดคุณเอาตัวไม่รอด แถมคุณเผยแพร่เผ่าพันธุ์ก็ไม่ได้เพราะว่าคุณตัวคนเดียว คุณไม่เจอคู่ไงไอ้พวกนี้มันอยู่รวมกลุ่มมันเจอคู่จริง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 กันเฮ้ยชอบชอบเลเลกันเอาปั๊มปั๊มกันปั๊บเดียวก็มีลูกละไอ้นี่อยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยว หาเมียไม่เจอหาผัวไม่ได้ มันก็เสร็จ สถิติมันก็บอกว่า ถ้าเองเป็นมนุษย์เนี่ย ยีนมันก็บอกแล้วว่ายีนมนุษย์อะต้องเป็นพวกโซเชียล อ่าถ้าเป็นเสือเองต้องอยู่ตัวคนเดียว ถูกไหม ทีนี้พอเป็นโซเชียลปุ๊บแปลว่าอะไร <coughs> แปลว่า เฮ้ย คุณก็ต้องเป็นที่ยอมรับ ใช่ไหมของกลุ่มพูดง่ายๆ ถ้าไอ้ตัวนี้มันแบบถึงเวลามีศัตรูมีภัยมึงไม่เคยช่วยเลย ใช่ไหมเขาก็บอกมึงออกไปเลย ไม่มีประโยชน์อยู่กับกลุ่มเป็นภาระ เป็นไงไอ้นี่ก็ค่อยๆตายไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเรามีหน้าที่ต้องอะไร สร้างความรู้สึกว่าเอ้ยผมช่วยคนผมเป็นคนใจดีผมอย่างงุ้นอย่างนี้มีเพื่อนมีปัญหาผมช่วย นะเพื่อนมนุษย์ตกยากรากย้าย ช่วย ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมนุษย์ มีเป็นคนชอบให้ คือไม่ได้ชอบให้แต่ต้องให้แหละบางคนก็ชอบให้กันแล้วแต่ แต่ชอบให้นี่ไม่ชอบให้ธรรมดา ชอบให้แล้วต้องให้รู้ด้วยว่า เฮ้ยกูให้เยอะเว้ย ฉันให้เยอะนะฉันใจบุญนะฉันช่วยเยอะเลย ใช่ไหม เออ ก็เลยเป็นที่มาว่ามันอย่างนี้แหละมันต้องแบบประกาศอย่าง แล้วเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยถ้าคุณไปทำงานเกี่ยวกับการกุศลเนี่ย ถ้าเขาให้เนี่ย คุณเป็นหน่วยงานใช่ไหมคุณก็ต้องประกาศให้มันดังเลย นายกบริจาคเยอะๆนายกก็ชื่นใจงวดหน้าให้อีก เพราะว่าคนรู้ไงว่าฉันใจบุญเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับฉันเป็นเป็นคนดีของสังคมเข้าร่วมทีมร่วมทีม ไม่มีใครแบบมึงไปห่างๆเลยไม่เคยช่วยคน เพราะฉะนั้นมนุษย์จะมีมีความคิดอย่างนี้เยอะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตอนตูนบอดี้สแลม ไปวิ่ง ทั่วประเทศไทย มีอะไรจอนนี่อ่ะชื่ออะไรอ่ะที่อยู่ นครศรีธรรมราช บริจาคยี่สิบล้านเลยนะไม่รู้กี่ล้านนะจำไม่ได้เป็นสิบล้านอัพเลย เขาเป็นขาบดีในท้องถิ่น <coughs> คนบอกโอ้โหใจบุญสุดๆตั้งแต่วันนั้นจอห์นนี่ดังทั่วทั่วประเทศเลยใช่ไหม ให้ตั้งยี่สิบล้าน เราก็สงสัยเอ๊ะ คนเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดแบบไม่เสียเท่าไหร่ไม่เป็นไรนะ ให้ตั้งยี่สิบล้าน ด้วยเหตุผล อะไรอ่ะ เอาตัวรอดเหรอยี่สิบล้านนี่เอาตัวรอดเหรอหายไปยี่สิบล้านเนี่ยถึงแม้คุณจะมีมากกว่านี้นะ ใช่ไหม ก็ลงมาที่ว่าอ้าวก็นี่ไง มันคุ้มไงประกาศทีเดียวทั้งประเทศเลยโอ้ดังสุด เพราะฉะนั้น ตูนเนี่ยได้เยอะมากถ้าคุณเอาดารายิ่งดังไปเรียไหลเงิน มันจะได้คนเยอะมากเพราะ <coughs> การจ่ายเงินให้กับดาราเนี่ยมันดังมากเพราะเขาประกาศประกาศคนว่าตามดารา ในท้องถิ่นเนี่ย เวลาตูนวิ่งผ่านเนี่ยคุณก็ต้องไปโผล่หน้าให้เพื่อนจะได้เห็นไงว่าเราอะไปให้ เพราะเพื่อนไปดูกันอยู่ไง ถูกไหม นั่นเป็นเหตุที่ทำไมดารา ทำพวกนี้ปั๊บคนมาอะไรเพราะมันดังเขาอยากดัง อยากไม่ใช่อยากให้คนเป็นที่รู้ว่าฉันบริจาคฉันไปร่วมงานนะฉัน <coughs> เพราะฉะนั้นจำไว้เลย เขาให้ เพราะว่าเขาต้องการเป็นที่ยอมรับ ว่ารวยว่าอะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นทั้งนั้นอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ